ท่านอาจารย์ ท่านควบคุมราชาอูลูได้จริงหรือ ท่านสามารถจัดการเจ้าผู้ชายที่รับมือยากนี้ได้ ก็แค่โชคดีเท่านั้น หากเป็นคนที่ติดอันดับรายชื่อการต่อสู้คนอื่นๆ อาจารย์เกรงว่าคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ จีวูตี้ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์วูจี้ มีร่างกายอมตะ แต่ไร้ซึ่งสมอง เงาของจีวูตี้กำลังกลืนกินตัวเอง ข้าไม่ใช่เงาของไอ้ขยะนี่ แต่ข้าแฝงร่างของมันเพื่อรอจะได้จับปลาที่ตัวใหญ่กว่านี้ เผ่าพันธุ์ตระกูลเงา เผ่าพันธุ์ตระกูลเงาเชี่ยวชาญในการลอบสังหาร และปกปิดซ่อนเร้นตัวเอง สามารถเคลื่อนไหวในสนามรบได้อิสระ และพวกมันถือว่าเป็นคุณสมบัติเคลื่อนที่ด้วย ข้าสังหารเผ่าพันธุ์ตระกูลเงาระดับจักรพรรดิไปสองตัว ตัวหนึ่งมีคะแนนต่อสู้จำนวน แปดสิบ ล้านคะแนน และอีกตัวหนึ่งก็มีคะแนนต่อสู้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคะแนน หือ ถ้าเช่นนั้น เจ้านี่ก็ไม่ต่างอะไรจากปลาใหญ่ที่ให้ข้าตกใช่ไหม เผ่าพันธุ์ตระกูลเงาระดับจักรพรรดิ เจ้าคงอยากได้คะแนนต่อสู้ สามร้อย ล้านคะแนนของข้าใช่ไหม เจ้าสามารถโจมตีผ่านเงาของข้าได้ ไม่ธรรมดาจริงๆ หือ เจ้ามีกลิ่นอายที่ข้าคุ้นมาก แม้จะเจือจางไปน้อย แต่ข้าก็ได้กลิ่นมัน ข้าจำได้ มันคือกลิ่นอายของจักรพรรดิอสูรเจียโม เมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน และเขาก็เคยเป็นฝันร้ายของสนามรบนอกดินแดนแห่งนี้อีกด้วย ไม่ว่ารายชื่อฉางเทียนเจ้าจะเปลี่ยนแปลงกี่ครั้ง จักรพรรดิอสูรเจียโมก็สามารถติดห้าอันดับแรกได้อย่างรวดเร็ว และด้วยความแข็งแกร่งของเขาเอง แต่ก็น่าเสียดาย ข้าอุตส่าห์รวบรวมพรรคพวกเผ่าพันธุ์ตระกูลเงา และเตรียมเดิมพันชีวิตเพื่อที่จะฆ่าเขา แต่เขาดันออกจากสนามรบนอกดินแดน ด้วยเหตุผลบางอย่าง และไม่เคยกลับมาอีกเลย ข้าไม่คิดว่าจักรพรรดิอสูรเจียโมตอนหนุ่มจะผาดโผนขนาดนั้น เจ้าคิดจะรวบรวมเผ่าพันธุ์ตระกูลเงาเพื่อทำสงครามงั้นหรือ ถ้าข้าเดาไม่ผิด เจ้าคงอยู่อันดับ สามสิบเจ็ด ในรายชื่อข้าเทพเจ้า และอันดับที่ สี่สิบ ในรายชื่อการต่อสู้ หญิงจิว โฮ้ มีคนรู้จักข้าด้วย สาวน้อย เจ้าเพิ่งบรรลุระดับจักรพรรดิสวรรค์ได้สำเร็จ ทำให้พลังยังไม่มั่นคง เดี๋ยวเจ้าหมอนี่ให้อาจารย์เป็นคนจัดการเถอะ ก็แค่ระดับราชันนักบุญขั้นสูงสุด ไม่คิดจะร่วมมือกับคนอื่นเมื่อเจอข้าในระดับจักรพรรดิงั้นหรือ เจ้าดูถูกคนในระดับราชันนักบุญ ระวังเจ้าจะนอนเสียใจ ทะลวงผ่านเข้าสู่ระดับครึ่งก้าวจักรพรรดิ ทะลวงเข้าสู่ระดับครึ่งก้าวจักรพรรดิได้ง่ายๆเลยหรือ แต่น่าเสียดายพรสวรรค์ดีๆอย่างเจ้าจะต้องกลายเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่ ทักษะเงาก้าวสังหาร ก็แค่การโจมตีเหมือนฝูงแมลงวัน ช่างน่ารำคาญจริงๆ โดยทั่วไปแล้ว ครึ่งก้าวจักรพรรดิไม่สามารถป้องกันการโจมตีหนึ่งในเก้าของข้าได้ แต่เจ้านี่มันแตกต่างจากคนอื่นจริงๆ จงดีใจซะเถอะที่ตายด้วยเงื้อมมือของข้า บัญญัติแห่งสูญญากาศ เดี๋ยวข้าจะสอนให้เจ้ารู้เองว่าการใช้บัญญัติแห่งสูญญากาศที่แท้จริงเป็นเช่นไร น่าเสียดายที่เจ้าใช้เป็นแค่เอาไว้ขยายร่างแยกให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้น ทักษะโครงสร้างเงาปรับเปลี่ยน ฮึม ข้าเรียนรู้บัญญัติแห่งสุญญากาศ เพียงหนึ่งร้อยปีเอง ข้ายังไม่เชี่ยวชาญนัก แต่ข้ามีทักษะลับของเผ่าพันธุ์ตระกูลเงา ต่อให้เจ้าฟันร่างกายข้าได้ แต่ตามความเร็วการฟื้นฟูร่างกายของข้าไม่ทันหรอก เมื่อเจ้าหมดแรงเมื่อไหร่ ข้าจะกลืนเจ้าเข้าไปในท้องนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยบัญญัติแห่งสุญญากาศ และใช้มันบดขยี้เจ้าให้เป็นผุยผง เจ้าคงคิดจะรับดาบของข้าไปเรื่อยๆสินะ เส้นทางแบ่งปันพลังเวท แห่งเต๋าสวรรค์อาชูล่า งั้นลองเอาดาบของข้าไปกินอีกครั้งสิ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าร่างกายของเจ้าจะฟื้นฟูได้เร็วแค่ไหน